สวัสดีค่ะทางเพจและช่อง YouTube อสังหา RPM มีสวนสวยๆมานำเสนอค่ะ ขายสวนมะนาวเนื้อที่ 2 ไร่ อยู่ในเขตอำเภอเมืองชัยนาท ติดถนนและคลองรับน้ำที่ไหลมาจากแม่น้ำเจ้าพระยา ด้านหน้าติดถนนกว้างประมาณ 40 เมตร ด้านข้างติดถนนลึกประมาณ 90 เมตร การคมนาคมสะดวก ห่างจากถนนเลียบแม่น้ำเจ้าพระยาประมาณ 300 เมตร ห่างจากถนนชัยนาทวัดสิงห์ประมาณ 900 เมตร ห่างจากตัวจังหวัดชัยนาทประมาณ 7.3 กิโล ภายในสวนมีส้มโอพันธุ์ขาวแตงกวาอายุประมาณ 7 ปี มีประมาณ 10 ต้น มะม่วงพันธุ์เขียวเสวยอายุประมาณ 10 ปี มีประมาณ 10 ต้น มะนาวแป้นอายุประมาณ 5 ปี มีประมาณ 8 ต้น มะพร้าวอายุประมาณ 10 ปี มีประมาณ 29 ต้น บรรยากาศร่มรื่นเย็นสบาย ไฟฟ้าประปาหมู่บ้านเข้าถึง เหมาะสำหรับปลูกบ้านพักอาศัย ทำไร่ ทำสวน แบ่งซื้อแค่1 ไร่ก็ขายนะคะ ขายไร่ละ 500,000 บาท สนใจที่ดินแปลงนี้โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือจะพูดคุยต่อรองราคา ได้ที่เบอร์ 0839874552 หรือจะเพิ่มไลน์มาสอบถามก็ได้นะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาที่ทางช่องลงคลิปใหม่ๆ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ทางช่อง YouTube และทางเพจอสังหา RPM ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ